แล้วกลับมาเด้อ อายเอิ้นเธอเต็มอ่อหนึ่ง ในมือหนึ่งนอหลายคน
การใช้หรือเฮ็ดเบิ่งดู
ลอย เป็นคน ไปโดนใจ เจ้าอยู่ใส่ ในคืน วาง
ป๊าดแม่ใบหน้าสั่นแล้ว ตอนนี้
ใบหน้าสั่น
ใบหน้าสั่นใบบัญชีกับติงยกยิกยกยิกยิกแล้วตอนนี้
น้องสกายสูงเท่าไหร่ก็ลูก183แม
นะครับ ทางใส่รองเท้า
่
ว่าเป็นนักบาส
นี่สูงขึ้นอีก
ว่าเป็นนักบาสเกตบอล
เออ มักเพลงที่เพิ่นอันเอาไปเกินอยู่หน้าฮ้านแหมเพลงอันนี้หยังเกาะ เพลงไหนนี่ที่ร้องหน้าฮ้านดีๆแหม
ฝากพี่น้องโปรดติดตามด้วยครับสาวน้อยลำเพลินโชว์และ เพชรบ้านแพงคือลุงไม่แต่ว่าบ่ทันได้ฟันธงมาน้องฟิล์มมา อันนี้ถ่ายยังลูก
นี่ผมให้ฉายาเลยนี่
ฮะ
พระเอกวัดศิวดลสอง
แม่นบ่
คือวะไอ้ว่าคือวะ
เห็นพี่น้องเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าคือพี่วัดว่าซั่น
แมนคืออีหลีเอา
บ่ อันนี้เป็นร้านฮอตดี้นะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นร้านฮอตดี้ลูกร้านจากเมืองนำดำ
นี
ทำดำ
่
ครับ
คุณพร้อม
โอ้ อันนี้ก็ผ่านการออดิชั่นจากพ่อโจเหมือนกันวันนั้นไปร้องให้พ่อฟังอยู่อำเภอบ้านพ้นแพง
เอาอีกเครื่องกัน
อำเภอหน้าแก่
หน้าแก
จังหวัดนครพนม อ่ะใส่มาเลยลูกให้ FC ฟังซุ้มฟังเสียงหน่อยศิลปิน10 กว่าคนหมดนี้ครับที่จะไปสู้ไหม
ลานางเอ๋ย สาวผู้ฟังน้อลำอาย ในหัวใจว่างแน่บ่ คำเอ่ย ลูกบ่ลอพอสำอาย พอจ้องไว้ได้บ่ นาง ลาน้องสาว ลาคันแม่นใจเจ้าว่างอยากไปนั่งนอเคียงเธอ
แอร์ไม่แอร์
โอ้ยแอร์สูงบ่ได้เลยวะ
หลงละเมอ
พัดลม พัดลมสี่หาตัวแล้ว
แต่น้ำสาว ผู้นั่งฟังนอลำอาผู้นั่งฟัง นอลำอายนอลำอายเออ
อายุกี่ปีลูก
18 ปีครับผม
เด็กหน่อย18 16 17 15นะครับโอ้ยภูมิใจดีใจน้ำลูกหลานที่มาร่วม สืบสานศิลปะวัฒนธรรมลำเพลินน้ำกัน กินไปน้องแมนอยู่น้องแมน น้องแมนเป็นยังน้องแมนอยู่ มือนี้ไทยโปสเตอร์น้ำบ่
แมนเอาไหมเอาเจ้ากันอยู่วะ เอา ว่าเดี๋ยว ให้เขาเจ้าทายแล้วเอาเจ้าวะเอาเจ้าภาพวะ เนี่ยไทยเลยแหมกูปอต้องถ่าย
ไม่ไม่ความสามารถนุ่มโจไว้รับเขาดิ เพราะออดิชั่นมาบ่เป็นหน่อยคนเดียวครับ
ออดิชั่นนะครับ
ออดิชั่นมาบ่เป็นหน่อยคนเดียว
นะครับผมถ้าเป็นทุเรียนก็คือ
อันนี้คัดเอาปัดมะเงาะหมดแล้วในเข่งหมดแล้ว
พี่น้องครับ นี่แหละครับศิลปินที่เดินตามหาความฝันนะครับ
พี่น้องที่ได้เกียรติมาเชียร์เบิดหน้าห้านห้องแตงพวก
เสียงแบบ
น้องแม่น
เนาะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์และสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ฝากเป็นคนต่ออีกคนนึงด้วยครับผม
ครับกับฝากน้ำทุกคนก็แล้วกัน นุ่งหน่อยน้ำมุ่ง
ใส่
นาใส
มึงเนี่ย
ในตาเศร้าคำบอกบ่หลายแต่ว่า
ก่อนติดสาวน้อย
จริงใจฝากไว้น้ำพีน้ำน้องอีกสักคนก็แล้วกันเนาะ เอาน้องแม่นมาจากเพลงนี่ลูก
ครับผม
ครับผม
ฟังเสียงบอกเป็นแต่ไม่ยกเดาใส่สังกะสีแต่ลูกขยับมา เอาจากเพลงนี่ลูก
ดินเนอร์ริมน้ำวิวงามงามเมื่อ ยามรักหวาน วันนี้ที่แกงเลิงจาน มันทรมาน หัวใจแท้นอ นัดอ้ายมาคอยแต่น้องก็ควงเขามาเคลียร์คลอ สบกันหวานมันอีโอ บอกแค่เลยนอ สายตาคุณมอง ขอบคุณนะครับผม อากาศร้อนครับ จะได้กับฝากติดตามเพจทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับ ขอบคุณหลายๆ
อากาศร้อนหลายบ่โจกับเงี้ยหำย่อยเบิดแล้วล่ะจะขออภัย แฟนๆก็แล้วกันในช่วงนี้ โอ้เป็นกำลังใจหลายๆเอามาโอ้น้องโก้มาโอ้ เอามา คือใส่สูทสิไปไว้คือพอพามเด้อลูก โอ้อันนี้น่ารักตัวล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมสวัสดี FC พ่อโจน้ำครับผม
บอกแล้ว
ครับผม
แต่ละคนแต่เสียงบ่ดีพ่อโจบ่มารับ
ครับ
ถ้ารับไปก็คือรับไปตัดอ้อย แต่ว่าอันนี้ฟังเสียงแต่ละคนแล้วโอ้ บ่ธรรมดา เอาอันนี้น้องโก้เนาะ
ครับผม
คนชุมแพแมันบ่
ชุมแพครับ
อ๋อพี่น้องชุมแพ
ครับผมชุมแพ
โอ้ เนี่ย น้องโก้
ครับผม
เอาจักเพลงมึงลูก
ใจประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทูแก้มตุลูสาวเมืองแม่กลอง อ้ายบ่าวอีสานมาเจอน้องค้างเว้ายามคำทองอยากยับแผ่นดินมาเฮียงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลองสะพาย อีสา
อ๋อมันเขาเน็ตด้วยนั่นปิดเน็ตไว้ด่วนๆเลย
น ครับ
ใส่เน็ตต้องใส่ไฟป่ะ ขยับมาโอ้ น้องโก้เนาะ
ครับ
หน้าตาหน่วยก้านใช้ได้น้องโก้นะครับ ครับน่ารักเลยน้องโก้ฝากพี่น้องไว้น้ำกะแล้วกันทั้งน้องโก้ทั้งน้องโจก็แล้วกันเนาะ ฝากจะได้กับฝากกันก็แล้วกัน ส่วนน้องโก้
ดีได้มีอันเนี่ยสวยเลยใส่
ฟังจากน้องโจจะน้อยก็แล้วกัน เพราะว่าบ่แห้งบ่ได้ว่าเสียงอาจจะบ่ค่อยดีบ่ได้ว่ามันขึ้น
อันขอนำมะนาวให้บ่ได้
เพราะว่ามันขึ้นน้ำทอดตกหมอน ต้องมือสอบกับตัดเล็บไม่สะอาดพอดีเลยเนาะ
ฮะ
ตัดเล็บไหม
ตัดเล็บไหม
ตัดเล็บ
ตัดเล็บไหมก็
จะได้
มีผลกระทบต่อเสียงเนาะ
เราเสียงข้อตกหมอนกับมีผลกระทบ
โอ้ยมีเสียงแล้วเนาะ
มีผล
เนาะข้อตกหมอนก็
แมน
มีผล
อันนี้พ่อว่าใดมันข้ออันแต่ว่าตัดเล็บด้วย
นั่นแล้ว นั่นแล้ว
หาแต่เนี้ยว่าไปโอ้ย
มากเพราะ
ธุระ โอ้เขาออกซ้ำนี่แหละ นักร้องที่
มันสิเบิดเสียงสิเบิดเตี้ย
เสียงดีก็นิสัย
นี่
โอ้โอ้อากาศร้อน
ฮ้อน
โอ้
เครื่อง overheat ครับ
โอ้ยน้องยังกว่า
ฟ้าใส
จัดไป
นี่น้องฟ้าใสครับ
แต่งชุดมาแล้วแทบจำไม่ได้เลยโอ้สุดยอดเลย
นี่ครับ
ดีเกนางแบบไปเลยได้
นึกว่าเจ้าพอเห็นมาสนองไปแต่งหน้า
กล่องมันสวนแสงกล้องย้อนแสง เลยทำให้ภาพค้ำนะพี่น้องครับ นี่ ระบบรอเย็น
คือที่แรกผมสิคิดว่าสิออกรถบัสอยู่ประมาณ3คันเนาะ ตอนนี้คาดว่าสิออกประมาณอีกรถบัส5คันก็ว่าต้องมาบรรทุกพ่อแม่ศิลปินไปนำอีกครับ ประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าภาพที่แรกผมบอกว่า ประมาณเข่า3ปุ๋ยเนาะ
ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ขอเพิ่มเติมเด้อเจ้าภาพจาก5-6 ถุงปุ๋ยอยู่ละ
มันฮ้อนแล้วมันค้างโทรศัพท์มันค้าง
ได้ฟังแค่นี้ก็น่าติดตามแล้วจ้านั่นเห็นบ่
สรวน
มันเน็ตพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อนแล้วก็มันเฮ็ดให้เน็ตเป็นแนวนี้ครับ
ครับต้องขอบคุณเจปอเด้อผู้เล่า
นี่
มาแย่งซอยกันกิน ให้แน่วิ่นแน่กัน
ว้าย คันบ่ให้ก็บ่ได้ดีเด้
แล้วก็วิ่นแล้วก็ให้แน่
นั่นแหล้ว อยู่ในห้องแอร์ยังมาเหียแตกสับๆอยู่เลย มาส่งลูกส่งหลานเนาะ มันเป็นบรรยากาศว่าเป็นนักเรียนเตรียมทหารไหม นั่งอยู่น้ำห่มใหม่ไหมพ่อแม่ไหม
ผู้ใดเบิ่งเทศเสียงให้ FC ฟังแน่มันโอ้นั่นดิเหลือน้องเดียนี่ดิ เอามา
นะ
โยกโยก เออนี่นี่นี่ดิ ลูกหลานจากเมืองพระลั่นชัยตัวนี้
อ้าว
เออน้องนี่อายุเท่าไหร่ลูก
มากล่องสะท้อนอะไรวะ
โอ้ย15 ปีอีกแล้ว อายุ15 ปี
น้องเนเน่พี่น้องเบิ่งผ่านกระจกเอาเด้อ
ก็ฝากไว้ด้วยครับ น้องเนนี่น้องโนโน่ก็ฝากไว้ด้วย น้องโนโน่ฝากไว้กับน้องเน
น้องโจโจ้
จากเพลงนี่ลูกให้ FC เอาฟังจังหวะนี้เป็นเพื่อมันจะได้สนับสนุน
ลองพื้นมาขนาดนั้นเลยเหรอ บอสโจฮะลองพื้นช่างแต่งหน้าหมดแล้ว ได้โคเลแล้ว
น้องก็ฮักคือ เก่า แม่นไผสิเว้า ว่ามันบาปอย่างแน่อยู่เด้ หลงมักเป็นเขา อย่าเว้าใส่ให้ใจคอยเพ โตบาปเป็นจังใดเด้แต่น้องโอเค บาปกะฮักอาย และแนวหัวใจมักอายแล้ว น้องขอหลอดฟองแป้ว มันกำต้องน้องกะยา มันอายมีพันยา กะมาหา น้องได้บ่ตี อายดอกแม่ น้อง และทั้งหัวใจอยากเอาคอนขาเมียพี่ให้เถิงตาย แต่สิเฮ็ดจังใด เฮาเป็นผู้มาลุนได้แค่ส่วน ก็พอแล้ว
ทีมงาน
นั่นแหละครับพี่น้องครับน้อง เนเน่ครับพี่น้องครับ ศิลปินคลื่นลูกใหม่นะครับ ของภายใต้สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะก็ว่าได้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับทัวร์กทมรอบนี้นะครับ6วันนะครับลำเพลินออนไลน์ลำเพลิน16 บาทครับ3วัน333 บาท เงินไขเดิมบัญชีเดิมขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังพี่น้องครับโอ้ยเป็นกำลังใจให้กันครับสวัสดีครับ